สวัสดีครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งทางทีมโฆษกรัฐบาลก็จะมาสรุปนะครับในเรื่องของรายละเอียดที่มีการพิจารณาในวันนี้นะครับ ในเรื่องแรกครับวันนี้คณะรัฐมนตรีได้ รับทราบนะครับ พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2566 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการอนุมัติแทนคณะรัฐมนตรีนะครับในการตราร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีซึ่งได้มีการมอบหมายให้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อนุมัติให้ความเห็นชอบหรือมีคำสั่งแทนคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับร่างพระราชกฤษฎีกาที่ต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญในความสัมพันธ์กับรัฐสภาและสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภานะครับซึ่ง ได้ มีการ ประกาศใช้นะครับบังคับในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 โดยพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวเนี่ยประกอบด้วย 5 มาตราซึ่งก็มีสาระสำคัญให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปและก็ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดซึ่งจะต้องไม่น้อยกว่า 45 วันแต่ไม่เกิน 60 วันนับตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับซึ่งเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีได้รับทราบในวันนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีได้พิจารณานะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการปฏิบัติอันเนื่องมาจากการยุบสภาผู้แทนราษฎรซึ่งในเรื่องนี้นะครับสืบเนื่องจากการที่ได้มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2566 ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2566 ดังนั้นวันนี้จึงได้มีการพิจารณาในเรื่องของสถานะของคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีในแนวปฏิบัติต่างๆซึ่งจะขออนุญาตสรุปสั้นๆนะครับว่า คณะรัฐมนตรีสิ้นสุดลงแต่ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อไป โดยไม่เรียกว่าเป็นรักษาการและก็ยังได้รับเงินเดือนแต่ต้องไม่มี การยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือหนี้สิน ในขณะนี้แต่อย่างใดนะครับการลงชื่อตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรียังคงลงชื่อในตำแหน่งเดิมมิใช่เป็นการรักษาการหรือรักษาการในตำแหน่งนะครับ ในส่วนของการ ประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรียังคงประชุมต่อไปได้ตามปกติจนกว่าจะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ทั้งนี้นะครับเรื่องใดที่เสนอต่อคณะรัฐมนตรีและมีผลเป็นการอนุมัติงานหรือโครงการหรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะต้องมีการกลั่นกรองไว้ชั้นหนึ่งก่อนนะครับโดยทางด้านสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีแล้วเสนอคณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเพื่อมีมติหรือคำสั่งให้เสนอคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต่อไป แต่ที่สำคัญนะครับจะต้องไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติงานหรือโครงการหรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไปเว้นแต่ที่กำหนดไว้แล้วในงบประมาณรายจ่ายประจำปี การกระทำใดๆที่มีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะกระทำไม่ได้เช่นการกำหนดนโยบายหรือแนวทางการปฏิบัติที่มีผลต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สำหรับการแต่งตั้งโยกย้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่หรือพ้นจากตำแหน่งในเรื่องนี้นะครับก็มีความชัดเจนว่าจะต้องไม่แต่งตั้งหรือโยกย้ายข้าราชการหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน สำหรับการอนุมัติ ให้ใช้จ่ายงบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจะ ต้องไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติให้ใช้จ่ายงบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเว้นแต่จะได้รับการเห็นชอบจากกกต.ก่อนเช่นกันนะครับ สำหรับการใช้ทรัพยากรหรือบุคลากรของรัฐตรงนี้ก็ไม่ให้ใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเพื่อกระทำการใดอันอาจมีผลต่อการเลือกตั้งและไม่กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด แล้วก็จะ เรื่องของ การจัดประชุมนะครับคณะรัฐมนตรีต่างๆนะครับก็คงจะต้องไม่สามารถที่จะทำในลักษณะของเป็นครม.สัญจรได้นะครับ ในส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับ การปฏิบัติตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ก็คือห้ามมิให้ข้าราชการการเมือง ใช้สถานะหรือตำแหน่งหน้าที่เรี่ยรายหรือชักชวนให้มีการบริจาคให้พรรคการเมืองหรือผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ห้ามมิให้หน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหน่วยงานอื่นใดของรัฐหรือกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่บริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อันใดให้แก่พรรคการเมืองหรือเข้าร่วมกิจกรรมระดมทุนของพรรคการเมือง ในส่วนของการออกกฎหมายนะครับการเสนอร่างกฎหมายใหม่โดยเฉพาะร่างพระราชบัญญัติซึ่งเป็นเรื่องในทางนโยบายไม่สมควรดำเนินการเสนอในระหว่างยุบสภา ส่วน เรื่องของการปฏิบัติ ในเรื่องอื่นๆนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีซึ่งลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรห้ามใช้เวลาราชการในการหาเสียงเลือกตั้งหากประสงค์จะใช้เวลาหาเสียงเลือกตั้งให้ลากิจต่อนายกรัฐมนตรี การให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนรัฐมนตรีก็ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการที่จะได้รับเชิญไปสัมภาษณ์ออกโทรทัศน์ในฐานะของตำแหน่งรัฐมนตรีจะให้สัมภาษณ์ได้เฉพาะในหน้าที่ของรัฐมนตรีเท่านั้น การโฆษณาประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานต่างๆที่มีรูปภาพของรัฐมนตรีปรากฏอยู่ก็ควรที่จะปลดป้ายหรือยกเลิกการโฆษณาประชาสัมพันธ์ดังกล่าวทั้งหมด เว้นแต่การโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ใช้เงินของพรรคการเมืองที่ตนสังกัด การใช้รถประจำตำแหน่งและเจ้าหน้าที่ของทางราชการที่มิได้ใช้เป็นการปฏิบัติภารกิจและหน้าที่ในฐานะของนายกรัฐมนตรีนะครับหรือรัฐมนตรีก็ให้มีการระมัดระวัง นอกเหนือจากนั้นการให้สัมภาษณ์รายการวิทยุการรับเชิญไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆในรายการที่ทางหน่วยงานราชการ ซื้อเวลาไว้หรือจัดขึ้นก็จะต้องระมัดระวังนะครับยกเว้นรายการที่สถานีวิทยุหรือโทรทัศน์ที่ไม่ใช่กิจการของรัฐจัดขึ้นเอง ในส่วนของสถานะข้าราชการการเมืองอื่น เช่นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรองโฆษก เลขานุการรัฐมนตรีที่ปรึกษาต่างๆนะครับยังคงอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปและก็จะพ้นจากตำแหน่งพร้อมกับการสิ้นสุดการอยู่ในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่แต่งตั้งแต่ต้องไม่เกินกว่าที่ครม.ชุดใหม่จะเข้ารับหน้าที่ สุดท้ายครับให้ทุกส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำชับข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่และลูกจ้างในสังกัดของราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคและราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและหน่วยงานอื่นๆของรัฐถือปฏิบัติตามมติครม.เรื่องแนวทางการปฏิบัติในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการให้ความร่วมมือช่วยเหลือและสนับสนุนการดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อได้รับการร้องขอจากกกต.ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือว่ากกต.ประจำเขตเลือกตั้งรวมทั้งการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองของข้าราชการเจ้าหน้าที่และลูกจ้างทุกประเภทและทุกระดับดังกล่าวด้วยครับ
มติคณะรัฐมนตรีเรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องสรุปความคืบหน้าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เป็นผลจากการไปเยือนประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือว่า UAE ของรองนายกจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ในช่วงวันที่ 6-8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะในประเด็นหลักๆก็คือเรื่องแรกประเทศไทยและสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เห็นพ้องที่จะจัดทำความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจนะคะซึ่งเรื่องนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบในหลักการไปแล้วและมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าศึกษาเรื่องของความเป็นไปได้และคิดว่าจะผลักดันให้เกิดการเจรจาในช่วงปลายปีนี้ค่ะในเรื่องที่2นะคะทั้งสองประเทศจะส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกัน อย่างเช่นเรื่องของการจัดตั้งกลไกสภาธุรกิจไทยกับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เพื่อสนับสนุนการค้าการลงทุนและการดำเนินธุรกิจนะคะซึ่งทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เองเขาก็ให้ความสนใจที่จะลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมดิจิทัลและความมั่นคงทางอาหารค่ะในขณะเดียวกันนะคะประเทศไทยเราก็ขอให้ทางสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นั้นสนับสนุนจังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพจัดงาน Specialized Expo ปี 2028 ซึ่งคาดว่าจะ รับทราบผลการตัดสินของคณะกรรมการนานาชาติที่จะเลือกว่าประเทศไหนจะได้รับการเป็นเจ้าภาพในช่วงกลางปีนี้นะคะ ส่วน การ ปฏิบัติงานอื่นๆที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ มีการลงนามซื้อขายสินค้าและบันทึกความเข้าใจระหว่างภาคเอกชนและสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์มูลค่ารวมมากถึง 30,000 กว่าล้านบาทนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งออกสินค้าอาหารสุขภัณฑ์กระเบื้องเซรามิกชิ้นส่วนยานยนต์และผลิตภัณฑ์ประเภทเมลามีนนะคะรวมถึงในเรื่องของการ ทำบันทึกความเข้าใจระหว่างบริษัทด้านโลจิสติกของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับภาคเอกชนไทยที่จะสร้างความร่วมมือด้านโลจิสติกภายใต้โครงการ World Logistics Passport นะคะซึ่งในเรื่องนี้ถ้าขับเคลื่อนได้สำเร็จก็จะนำไปสู่การลดต้นทุนทางด้านการขนส่งการจัดการเรื่อง Warehouse ประหยัดเวลาขนส่งสินค้าลดขั้นตอนพิธีการศุลกากรและจะนำไปสู่การใช้ประโยชน์จากเครือข่ายการขนส่งระหว่างประเทศของเอกชน DP World ได้นะคะ ในส่วนเรื่องของข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจนะคะอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าขณะนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ดำเนินการอยู่ค่ะ เรื่องต่อมานะคะคือ คณะรัฐมนตรีได้รับทราบ 551 เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ค่ะอันนี้เป็นรายงานจากการดำเนินงานของ ศูนย์ประสานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์แห่งชาตินะคะซึ่งพบว่ามีการภัยคุกคามเกิดขึ้นทั้งหมด 551 เหตุการณ์ในช่วงเดือนตุลาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 นะคะเหตุการณ์หลักๆที่เกิดขึ้นนะคะคือการโจมตีด้วยการแฮ็กเว็บไซต์เช่นการโจมตีเว็บไซต์เพื่อเปลี่ยนแปลงข้อมูลเผยแพร่หน้าเว็บไซต์การปลอมหน้าเว็บไซต์เพื่อหลอกเอาข้อมูลของจากทางราชการหรือว่าการฝังมัลแวร์ที่เป็นอันตรายบนเว็บไซต์หน่วยงานเพื่อหลอกให้ผู้เข้าถึงนำไปดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็หลอกเอาเงินนะคะอันนี้เกิดขึ้นมากถึง 367 เหตุการณ์จากทั้งหมด 551 เหตุการณ์ค่ะยังมีเหตุการณ์เช่นมัลแวร์เรียกค่าไถ่ที่มีความสามารถเข้ารหัสลับข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเหยื่อได้อันนี้ 21 เหตุการณ์นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ Emotet Malware ที่เป็น malware ในการขโมยข้อมูลทางการเงินเช่นรหัสผ่านบัญชีธนาคารออนไลน์และมีความสามารถในการแพร่กระจายตัวเองผ่านเครือข่ายและการส่งอีเมลหลอกลวงด้วยอันนี้เกิดขึ้นในช่วงตุลา 64 ถึง 30 กันยาทั้งหมด 9 เหตุการณ์นะคะ หน่วยงานที่ถูกโจมตีทางภัยคุกคามทางไซเบอร์ก็ที่ พบเหตุการณ์มากจะเป็นสถานศึกษานะคะรวมถึงสถาน ที่ให้บริการด้านสาธารณสุขค่ะ ส่วนแนวโน้มนะคะที่ทาง ศูนย์ ประสานรักษาความมั่นคงปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์แห่งชาติเนี่ย ได้คาดการไว้เนี่ยก็จะพบว่าการโจมตีด้วยแฮ็กเว็บไซต์นะคะของหน่วยงานราชการหน่วยงานสำคัญเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะตรวจพบขึ้นมากที่สุดค่ะและอาชญากรรมทางไซเบอร์ในประเทศไทยเนี่ยมีการใช้เทคนิคผสมผสานระหว่าง Phishing และ Social Engineering นะคะมีหลายรูปแบบในการหลอกลวงเพื่อให้ได้ทรัพย์สินจากประชาชนดังนั้นสิ่งที่หน่วยงานภาครัฐดำเนินการอยู่และเร่งประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนและองค์กรต่างๆรับทราบนะคะก็จะมีในเรื่องของการติดตั้งระบบให้มีความพร้อมนะคะอัปเดตให้ มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ค่ะมีการดูแลเว็บไซต์และระบบที่เกี่ยวข้องหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยนะคะถือเป็นนโยบายหลักที่จะต้องกำหนดนโยบายเรื่องของการดูแลและพัฒนาเว็บไซต์ให้มีความทันสมัยมุ่งรักษาระบบและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอค่ะพร้อมกันนั้นนะคะก็หน่วยงานภาครัฐก็จะต้องเร่งให้ความรู้แก่ประชาชน ตระหนักถึงสถานการณ์อาชญากรรมทางไซเบอร์ควบคุมแล้วก็แจ้งให้รับทราบถึงกฎหมายที่ออกมาในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการป้องกันความเสี่ยงมาแวร์เรียกค่าไถ่นะคะ หน่วยงานภาครัฐดำเนินการปรับปรุงแผนปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนี่เป็นสิ่งที่ดำเนินการอยู่ และได้ให้ความสำคัญกับการสำรองข้อมูลและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ และปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พ.ศ. 2562 ค่ะ
ค่ะก็มาต่อกันที่วันนี้นะคะทางคณะรัฐมนตรีก็ไม่ใช่แค่รับทราบเรื่องการรายงานความปลอดภัยทางไซเบอร์อย่างที่เมื่อสักครู่ได้มีการรายงานไปแต่ว่าทางคณะรัฐมนตรีวันนี้ยังได้รับทราบเรื่องของความร่วมมือนะคะระหว่างประเทศในเรื่องเกี่ยวกับด้านดิจิทัลนะคะก็จะนำไปสู่เรื่องของความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในประเทศไทยต่อไปในอนาคตค่ะซึ่งวันนี้ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ได้รายงานถึงความคืบหน้านะคะในการที่ได้ไปร่วมเข้าประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านดิจิทัลนะคะครั้งที่ 3 ที่เกาะบาราไคประเทศฟิลิปปินส์ค่ะในช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะคะความก้าวหน้าด้านการพัฒนาด้านดิจิทัลในภูมิภาคอาเซียนค่ะก็มีการผนึกกำลังนะคะความร่วมมือจากประเทศสมาชิกที่จะพัฒนาไปสู่ระบบดิจิทัลที่ยั่งยืนแล้วก็รวมไปถึงประเด็นที่เร่งด่วนของทางประเทศไทยก็คือเรื่องของการประสานงานและแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการหลอกลวงระหว่างประเทศนะคะเกี่ยวกับด้านดิจิทัลนะคะในหมู่ประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะรวมถึงการสร้างเครือข่ายที่เกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะทำมาตรการที่จะป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนจากการหลอกลวงทางออนไลน์ด้วยค่ะก็มีการทำความร่วมมือจากหลายๆประเทศรวมถึงมีการพูดคุยในระดับทวิภาคีนะคะกับทั้งประเทศอเมริกาประเทศมาเลเซียประเทศญี่ปุ่นค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็ ด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศของทางประเทศไทยที่มีความสัมพันธ์อันดีนะคะของทางรัฐบาลไทยกับประเทศต่างๆก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทางสหรัฐอเมริกาทางมาเลเซียทางญี่ปุ่นหรือว่าทางสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะก็เป็นความร่วมมือที่จะนำไปสู่ความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์และความก้าวหน้าทางด้านไซเบอร์ในประเทศไทยต่อไปค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้าทางด้านการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศนะคะผ่านสื่อบันเทิงในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับ Soft Power ค่ะณปัจจุบันนะคะเรื่องของ Soft Power เป็นที่พูดถึงกันมาก Soft Power ถ้าเรียกกันเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นพลังละมุนนะคะก็จะเป็นการแสดงความสามารถในการที่จะชักจูงใจนะคะหรือว่าทำให้ผู้อื่นได้มีความพึงพอใจเต็มใจที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่ายอมรับคล้อยตามนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้อำนาจในการบังคับขู่เข็นนะคะก็จะเป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะสื่อสารเรื่องของวัฒนธรรมไทยหรือว่าเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะไปสู่สายตาของชาวต่างประเทศซึ่งก็จะนำมาสู่เรื่องของการขับเคลื่อนนะคะในด้านของวัฒนธรรมและที่สำคัญเลยคือเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศไทยต่อไปค่ะซึ่งก็ได้วันนี้นะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการรายงานความคืบหน้าเรื่องของการนำเสนอวัฒนธรรมของประเทศในลักษณะของ Soft Power ผ่านสื่อบันเทิงต่างๆนะคะที่จะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยต่อไปในอนาคตมีการแต่งตั้ง มีการพูดถึงเรื่องของคณะอนุกรรมการในการที่จะขับเคลื่อน Soft Power อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในช่วงต้นนะครับของการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก็ได้กล่าวอวยพรท่านนายกรัฐมนตรีในนามคณะรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนะครับซึ่งก็ได้เป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรีได้ น้อมจิตอธิษฐานอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนพระสยามเทวาธิราชนะครับและพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านนายกรัฐมนตรีมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงมีพละกำลังและสติปัญญาอันเข้มแข็งในการบริหารราชการแผ่นดินนำพาชาติบ้านเมืองไปให้ผ่านพ้นอุปสรรค รวมทั้งภัยคุกคามต่างๆให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสมดังเจตนารมณ์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการนะครับแล้วก็ยังได้ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่นำคณะรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประเทศชาติประชาชนประสบความสำเร็จตลอด 4 ปีที่ผ่านมาซึ่งในโอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณในคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับแล้วก็ได้ให้พรใดที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มอบในวันนี้ขอให้คณะรัฐมนตรีประสบความสำเร็จแล้วก็ปลอดภัยแข็งแรงเช่นกันทุกท่านนะครับ จากนั้นนะครับได้มีเรื่องของการที่ได้เป็นข้อสั่งการต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการที่วันนี้ มี Fake News หรือว่าข่าวเท็จเกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับซึ่งทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจะเป็นผู้ที่ ชี้แจงนะครับให้กับทางด้านสื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่ง Fake News ดังกล่าวเนี่ยได้มีการแพร่ในประเทศจีนนะครับว่าการเดินทางมาในประเทศไทยอาจจะเกิดความเรียกว่าอันตรายต่างๆนะครับจากเหตุการณ์เช่นมีการลักพาตัวบ้างนะครับหรือว่ามีการที่จะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ ข้อเท็จจริงแล้วไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีจะเป็นผู้ที่จะ ชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆที่เป็น Fake News ตรงนี้ด้วย ต่อมาครับเป็นเรื่องของปัญหาค่าโดยสารเครื่องบินที่ได้มีการพูดถึงในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าในปัจจุบันมีหน่วยงานนะครับหลายหน่วยงาน ได้มีการแจ้งปัญหาเข้ามาว่าค่าโดยสารหรือว่าพูดง่ายๆว่าค่าตั๋วเครื่องบินนะครับตอนนี้อาจจะมีเรื่องของอัตราค่าโดยสารที่สูงขึ้นซึ่งก็ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปพิจารณาเพื่อที่จะดูความเหมาะสมนะครับเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยในการที่ทำให้ ค่าโดยสาร ได้มีการสูงขึ้นนะครับตามที่กล่าวมาหรือไม่อย่างไรถ้าหากเป็นจริงตามนั้นก็ขอให้ดำเนินการแก้ไขโดยด่วนนอกเหนือจากนั้นคือเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับทางด้านผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่าอากาศยานต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีผู้โดยสารใช้บริการตามท่าอากาศยานมากขึ้นจากจำนวนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบให้กับทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกันเพื่อที่จะไปปรับปรุงแก้ไขถ้าหากต้องมีการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ก็ขอให้เร่งดำเนินการโดยด่วนโดยเร็วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญก็คือเรื่องของสารซีเซียม137ในปัจจุบันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆได้ไปบูรณาการแก้ไขปัญหาซึ่ง เมื่อช่วงเช้าวันนี้เองนะครับก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติซึ่งในส่วนนี้ก็ได้มีการสรุปรายละเอียดหลายๆส่วนนะครับจากการที่ มีรับทราบรายงานนะครับเรื่องของการสูญหายของวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม137สูญหายจากโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวล ที่จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งก็ทางด้าน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปตรวจสอบนะครับด้วยเครื่องมือวัดทางรังสีในพื้นที่เกิดเหตุร่วมกับสถานประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้ระดมค้นหาต่อเนื่องกว่า1สัปดาห์และเมื่อวันที่19มีนาคมที่ผ่านมาก็ได้ตรวจพบวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียมในโรงงานหลอมเหล็กแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีโทษทีครับปราจีนบุรี โดยพบเขม่าหรือว่าเป็นฝุ่นแดงที่ปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีแต่ไม่พบวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียมที่เป็นแท่งต้นเหตุที่สูญหายรวมทั้งไม่พบว่าเหล็กที่หลอมไปแล้วมีการปนเปื้อนซึ่งก็ได้มีการเก็บตัวอย่าง ทั้งน้ำดินในบริเวณโรงงานโดยรอบมาวิเคราะห์ซึ่งก็ยังไม่พบว่าปนเปื้อนและจากการตรวจวัดรังสีนะครับก็ไม่พบการฟุ้งกระจายในอากาศแล้วก็ไม่มีการฟุ้งกระจายในอาคารแล้วก็ไม่มีการปนเปื้อนออกมาภายนอกซึ่งขณะนี้สารกัมมันตรังสีซีเซียมถูกบรรจุในถุงบิ๊กแบ็กซึ่งถูกควบคุมและก็จำกัดพื้นที่แล้ว นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของสุขภาพของประชาชนก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบพนักงานภายในโรงงานกว่า70คนซึ่งก็เป็นกลุ่มเสี่ยงโดยได้เก็บนะครับทั้งปัสสาวะและก็เลือดเพื่อตรวจหาสารกัมมันตรังสีตามวิธีมาตรฐานทั้งนี้จากการตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ มีรายงานนะครับว่ายังไม่พบประชาชนรายใดมีอาการสุ่มเสี่ยงว่าเจ็บป่วยจากการได้รับสารกัมมันตรังสีแต่อย่างใดนอกเหนือจากนั้นสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็ได้รายงานรายละเอียดว่าประเทศไทยมีจุดตรวจวัดปริมาณกัมมันตรังสีในอากาศทั้งสิ้น 18 จุด แล้วก็ในน้ำอีก 5 จุดทั่วประเทศซึ่งก็ได้ทำการวัดทุกวันอย่างต่อเนื่องตามมาตรฐานสากลซึ่งจากการตรวจเช็คข้อมูลก็ยังพบว่า ยังอยู่ในระดับปกตินะครับไม่ได้มีเหตุปัจจัยต่างๆที่ต้องให้กังวลรวมทั้งการตรวจสอบข้อมูลการตรวจวัดจากจุดตรวจในต่างประเทศในเครือข่ายก็ไม่พบว่ามีสารปนเปื้อนของซีเซียมใน สิ่งแวดล้อมแต่อย่างใดนะครับ อีกเรื่องที่ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของ สาเหตุของการที่สารดังกล่าวได้มีการนำออกจากพื้นที่ที่จำกัดไว้นะครับซึ่งในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆบูรณาการการแก้ไขซึ่งในเรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้รับนโยบายไปแล้วนะครับโดยส่งชุดเฉพาะกิจ ร่วมกับตำรวจพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นซึ่งตรงนี้ก็คงต้องให้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ใช้เวลาในการตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วก็จะได้นำความจริงมาปรากฏพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายตามอำนาจหน้าที่ต่อไปกับสาเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้พูดถึงเรื่องของ PM 2.5 ด้วยนะครับซึ่ง ในปัจจุบันนะครับ ยังให้หน่วยงานได้เฝ้าระวังอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบในพื้นที่ของ แต่ละส่วนที่รับผิดชอบนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจากรายงานก็มีจุดความร้อนในประเทศไทยลดลงอย่างมากนะครับทั้งในส่วนของพื้นที่บริเวณภาคเหนือต่างๆที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องของจุดความร้อนมากกว่าในจุดอื่นๆนะครับสำหรับในกรุงเทพมหานครก็ให้เฝ้าระวังนะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะต้องรณรงค์การป้องกันฝุ่น PM 2.5 จากมาตรการต่างๆที่ได้มีมาตรการไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรียังได้พูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่นะครับที่ภูเก็ตด้วยว่าในช่วงนี้นะครับรัฐบาลเองกำลัง ที่จะเร่งประชาสัมพันธ์การเป็นเจ้าภาพภูเก็ตเอ็กซ์โปที่ภูเก็ตในปี 2028 ซึ่งในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีกำหนดการนะครับที่จะให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาสรุปในเรื่องนี้ที่ วันที่ 29 มีนาคมที่จะถึงนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเนื่องจากว่าจะมีการลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะให้การจัดงานนะครับ Expo ที่เรียกว่าเป็น Specialized Expo ครั้งนี้นะครับในเดือนมิถุนายนซึ่งณตอนนี้ประเทศไทยก็เป็น1ใน5เมืองนะครับที่อยู่ในการนำเสนอ สุดท้ายครับเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติมขึ้นมานะครับจากทางด้าน กระทรวงการคลังซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดผมจะส่งเป็นเนื้อข่าวให้ในเรื่องของจำนวนผู้ที่ได้ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วว่ามีจำนวนทั้งสิ้นเท่าไหร่นะครับทั้งหมดเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทีมโฆษกรัฐบาลได้นำมาสรุปให้ทุกท่านได้ทราบในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ